สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดังนี้ กิจกรรมบริการนิทรรศการภายใน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ข้าราชการและบุคลากร จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ ประกอบด้วยนิทรรศการดาราศาสตร์และอวกาศ โดมท้องฟ้าจำลอง การปลูกพืชไร้ดินแบบน้ำนิ่ง ให้กับนักศึกษาสกร ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการประกอบด้วยนิทรรศการดาราศาสตร์และอวกาศ โดมท้องฟ้าจำลอง ตะลุยแดนปิโตรเลียม ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรรค์ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน โรงเรียนชุมชนโนนสูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการวิทยาศาสตร์ ให้กับสกรระดับอำเภอน้ำพองจำนวน 60 คน และสกรระดับอำเภอซำสูง วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการให้กับโรงเรียนบ้านท่านางแมว และโรงเรียนบ้านหนองสะแบงศรีชุมพร วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยนิทรรศการดาราศาสตร์และอวกาศ โดมท้องฟ้าจำลอง การปลูกพืชไร้ดินแบบน้ำนิ่ง ให้กับนักเรียนโรงเรียนนครขอนแก่น ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ ประกอบด้วยนิทรรศการดาราศาสตร์และอวกาศ โดมท้องฟ้าจำลอง การปลูกพืชไร้ดินแบบน้ำนิ่ง ให้กับนักศึกษา สกระดับอำเภอภูผาม่าน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านค่ายวิทยาศาสตร์ วันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ายดาราศาสตร์หลักสูตร 2 วัน 1 คืนให้กับโรงเรียนบ้านแห่ศึกษาจำนวน 110 คน วันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 จัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี บอร์ดเกม และสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีฐานการเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สารเคมีในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้มหัศจรรย์โลกของแมลง ฐานการเรียนรู้บอร์ดเกมสำหรับนักเรียนในพื้นที่อำเภอบ้านและอำเภอใกล้เคียงจำนวน 93 คน กิจกรรมบริการวิชาการ จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านออนไลน์ โดยจัดทำประชาสัมพันธ์ความรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ STEM for HEALTH สำหรับประชาชน กิจกรรม วันที่ 4-5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเรื่อง AI โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยข้าราชการครู พนักงานราชการ และนักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา โดยมีวิทยากรคือ นายอนันตพงษ์แสนโง นางสาวรัชยาวัน จำปามูล และนางสาวนงลักษณ์ภักดี ณ ห้องประชุมกาซี ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ข้าราชการครู พนักงานราชการ และบุคลากรเข้าร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งที่ 2/2568 โดยมีกิจกรรม ร่วมร้องเพลงอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ และการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับบุคลากรที่ทำคุณประโยชน์ให้กับองค์กร เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร ณ ห้องประชุมกาซี ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายและกิจกรรมอื่น ๆ วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกมครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และสนามกีฬาจังหวัดสกลนคร วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 มอบหมายให้ข้าราชการและบุคลากร ร่วมกิจกรรม 5 วันเสาร์ บริเวณอาคารเรือนนอน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นายภูมิพัฒน์สมศรีตำแหน่งครู และนางสาวพนิพา ดนตรีตำแหน่ง นักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา เข้าร่วมสรุปผลการดำเนินงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ เพื่อการเรียนรู้ ครั้งที่ 20 ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสถาบันเกอเท ณ โรงแรมเดอะเบอร์เคลี ประตูน้ำ กรุงเทพมหานคร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวมธุรสแปชา ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชี เข้าร่วมประชุมชี้แจงการเปลี่ยนผ่านวิธีการเข้าใช้งานระบบ New GFMIS Style สู่ระบบการพิสูจน์ยืนยันตัว Soft Token สำหรับหน่วยงานผู้เบิกผ่าน Facebook Live ทาง Facebook Page กรมบัญชีกลาง วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวสุภาพร สังคมณี ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการจัดทำแนวทางการพัฒนา SCIENCE SMART CORNER มุมวิทยาศาสตร์น่ารู้กับห้องสมุดประชาชน สระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2568 เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมบรรจง ชูสกุลชาติ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายภูมิพัฒน์สมศรี ตำแหน่งครู และนางสาวพนิพา ดนตรี ตำแหน่ง นักวิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา เข้ารับการอบรมวิทยากรแกนนำสำหรับการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องการบริหารจัดการฟื้นฟูและอนุรักษ์ หัวข้อ Climate Change ประกอบด้วย 1. คลิปสั้น 2. บอร์ดเกม 3. นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ณ ห้องประชุมนิวเคลียสชั้น 7 อาคารธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ กรุงเทพมหานคร วันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวสุภาพร สังคมณีตำแหน่งครู พร้อมด้วย นางสาวอชิญญา อัตถาชน ตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส1และวางแผนการดำเนินงานไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีว่าที่ร้อยตรีพรศักดิ์ธรรมวานิชผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา